ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือสองค่ะ มีแม็กเวลงานเลนโซ่นะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย แม็กออฟโรดค่ะ ขอบ สิบหก ขอบ สิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ การยก เอส ยู วี นะคะ มีสีดำยางปี ยี่สิบสอง สวยๆเลย สีน้ำตาลนะคะ ราคา แปดพันเก้าร้อย ค่ะ ใบพัดนะคะ แบบนี้นะคะ ยางสวยๆ ดอกแน่นๆ ห้าพันเก้าร้อย ค่ะ แม็กเวลนะคะ เป็นล้องานคอสมิกนะคะ ล้อสเปคใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะ หลักพันค่ะ แม็กใบพัดนะคะ อันนี้แม็กใบพัดค่ะ ขีดแดง หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นี่เลยนะคะ มาชมกันที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวลค่ะ ดี วัน เอส อาร์ นะคะ เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ ได้ล้องานเลนโซ่เลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ ล้องานเลนโซ่นะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เอาไปเลยนะคะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ล้องานเลนโซ่ ดี วัน เอส อาร์ นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อ ออฟโรดค่ะ อันนี้แม็กซูดออฟโรดยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ยางปี ยี่สิบ นะคะ ยางฮันกุกนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ยางดอกยังแน่นอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ออฟโรดขอบ สิบหก นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ มีมาแค่หนึ่งชุดนะคะ มีชุดเดียวเลย แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แม็กซูดขอบ สิบหก ค่ะ อันนี้แม็กลายดอกไม้ขอบ สิบแปด ค่ะ นะคะ แม็กดอกลายดอกไม้ขอบ สิบแปด ค่ะ ล้อสวยๆเลย ยาง สองห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แม็กดอกไม้ออฟโรดนะคะ ขอบ สิบแปด ชุดนี้ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลย ฝาดุมตรงกลางครบเลยนะคะ แม็กดอกไม้ขอบ สิบแปด ค่ะ นะคะ ออฟโรดขอบ สิบแปด นานๆทีเข้าเลยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ยางดอกแน่นเลยนะคะ ยาง สองห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ นี่เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้ล้อกั้นยก เอส ยู วี นะคะ กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะคะ สีดำหยอดแดงล้อสีเดิมเลยค่ะ สีสวยๆนะคะ เหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ ยาง สองห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางดอกแน่นๆเลยค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง ดอกแน่นๆนะคะ ยางสวยๆเลย ล้อก็สวยนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ก้านยก เอส ยู วี สีดำหยอดแดงค่ะ ชุดนี้นะคะ ก้านยก เอส ยู วี สีน้ำตาลหยอดแดง ยางฮีโร่ อาร์ วัน วัน เลยนะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยาง สองห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชุดนี้ก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ก้านยก เอส ยู วี ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ชุดนี้จัดไปค่ะ แม็กใบพัด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ยางปี ยี่สิบ ค่ะ ยางดอกแน่นๆ หนาๆเลย เอาไปโปรค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาท มีแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะ ยางปี ยี่สิบ ค่ะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ แม็กใบพัดนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ยางสวยมาก ล้อสวยยางสวยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลคอสมิกนะคะ มาแค่หนึ่งชุดเลยนะคะ ฝาดุมครบนะคะ ล้อคอสมิกแท้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ฝาคอสมิกครบเลยนะคะ กว้าง เก้า ออฟ สามสิบห้า นะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ล้นด้วยนะคะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ใครหานะ สเปคใส่ไม่ล้น ชุดนี้เลยนะคะ แม็กเวลคอสมิกค่ะ จัดไปหลักพันค่ะ นะคะ ยางหน้า สองห้าห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ จุดนี้ นี่ค่ะ แม็กคอสมิกนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ กว้าง เก้า ออฟ สามสิบห้า ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ จุดนี้เอาไปราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ล้อคอสมิกเลยนะคะ นี่ค่ะ คอสมิกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท สเปคไม่ล้นนะคะ แล้วก็มีแม็กใบพัดขีบแดงมาหนึ่งชุดนะคะ แม็กใบพัดขอบ สิบแปด นะคะ ยาง สองห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ยางบิดโตน แม็กใบพัดขีบแดงนะคะ มาหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มีมาหนึ่งชุดนะคะ ใบพัดขีบแดงนะคะ แล้วก็จะมีล้อรถเก๋งค่ะ นี่เลย แม็กเวลรถเก๋งนะคะ ชุดนี้เอาไปราคา สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น รถเก๋งสี่รูนะคะ ยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าห้าสิบห้า นะคะ จุดนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาไป สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ รถเก๋งสี่รูนะคะ แล้วก็มี อาร์ อี สามสิบ ค่ะ รถเก๋งสี่รูเหมือนกัน อันนี้เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ รถเก๋งสี่รูนะคะ มีมาหนึ่งชุด อันนี้เฉพาะล้อที่เข้าใหม่นะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ ส่วนที่ร้านมีล้อให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เฉพาะที่เข้าใหม่วันนี้เท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าร้านค่ะ รับเทิร์นล้อเดิม ล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็มีปลายทางนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ